กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ เรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 ค่ะพี่แนนช่วงนี้ยังสูงอยู่เลยนะคะ
ค่ะ
ในแต่ละพื้นที่ในภาคอีสานสูงมาก
เมื่อเช้ามองไปเข้าไปทางในเมืองเห็นขมุกขมัวนี่ไม่ใช่หมอกใช่ไหม
ค่ะ ไม่ใช่หมอกค่ะหมอกจางๆหรือควันคะจริงๆแล้วคือเป็นฝุ่นนั่นเองนะคะโดย้ที่จังหวัดหนองคายค่ะนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
<laughs> ค่ะ โอ ค่ะ ใช่ไหม
จังหวัดหนองคายค่ะยังมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะคะสูงถึง 128 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะต้องบอกว่าสูงสุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ จากรายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศประเทศไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศบรรยากาศของกรมควบคุมมลพิษพบว่าจังหวัดหนองคายนะคะมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือว่า PM 2.5 นะคะมีค่าสูงถึง 128 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะสูงสุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะคะอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพนอกจากนี้ยังพบปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 10 ไมครอนหรือว่า PM 10 ค่ะมีค่า 187 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะโดยมีข้อแนะนำด้านสุขภาพค่ะคือประชาชนทั่วไปและกลุ่มเสี่ยงนะคะควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งทุกประเภทนะคะอย่างนี้อยู่บึงแบบนี้หลายคนไปวิ่งใช่ไหมคะก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะคะโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีมลพิษทางอากาศสูงนะคะหรือว่าใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นค่ะก็คือสวมใส่แมสอยู่นะคะถ้าเกิดต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ถ้ามีอาการรุนแรงนะคะควรรีบปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับสาเหตุนะคะที่จังหวัดหนองคายเนี่ยค่าฝุ่น PM 2.5 สูง เห็นคือเห็นอย่างเงี้ยนึกว่าหมอก
อืม
แต่ไม่ใช่ใช่ไหมคะเพราะเขาอยู่ติดริมโขงเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อืม
มันเกินเกณฑ์มาตรฐานเพราะว่ามีการก่อสร้าง
อ
ระบบระบายน้ำบริเวณแม่น้ำโขงนะคะก็เลยทำให้เกิดฝุ่นละอองรวมไปถึงการก่อสร้างปรับปรุงถนนในบริเวณนั้นค่ะที่อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะหนองถิ่นนี่แหละซึ่งสวนสาธารณะหนองถิ่นเป็นจุดที่ตั้งของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศบรรยากาศของกรมควบคุมมลพิษนะคะ
ืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เลยตรวจจับได้สูงสุด
อืม
จริงๆอาจจะอยู่แค่บริเวณนั้นอาจจะไม่กระจายทั่วจังหวัดหนองคายนะคะแต่ว่าจุดนั้นน่ะ เป็นผลมาจากฝุ่นละอองที่เกิดจากการก่อสร้างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นนะคะก็ระมัดระวังอย่างที่หนูดีบอกเนาะ
อืม ค่ะ ยัง
ออกไปข้างนอกบริเวณโล่งแจ้งก็สวมหน้ากากอนามัยไม่ใช่แค่ป้องกันฝุ่นยังป้องกัน
ใช่แล้ว เรื่องของโควิดก็ยังอยู่นะคะ
โควิด
PM 2.5 ก็เยอะค่ะยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะในช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ